ค่ะฮารุ Yamaguchi ค่ะ หรือว่าเรียกเล่นๆว่าฮารุก็ได้ค่ะค่ะเรียนอยู่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่คณะอักษรศาสตร์ภาคอินเตอร์ เอกญี่ปุ่นค่ะ ชื่อฮารุภาษาญี่ปุ่นแปลว่าฤดูดอกไม้ผลิคุณพ่อเป็นญี่ปุ่นใช่ไหมคะที่ญี่ปุ่นเนี่ยหัวหน้าครอบครัวคือผู้ชาย ไม่ว่าพ่อจะทำอะไรก็คือเคารพตอนพ่อว่าอย่างเงี้ยค่ะ จะต้องมีท่านั่งประจำว่าเราจะต้องนั่งแบบนั่งยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแบบเหมือนแบบแสดงความเคารพไม่ว่าเราจะผิดหรือถูกอะค่ะ ก็คือเขาเป็นพ่อเราอย่างเงี้ยเราก็ต้องเคารพเขาต้อนรับเข้าสู่รายการ คือจริงๆแล้วจะมีหลายคนบอกว่าเป็นรายการที่ดูแล้วไร้สาระมาก <laughs> ก็อยากให้หลาย ๆ คนกลับไปดูใหม่นะคะ จากรายการปกติที่เราเคยเห็นจะเป็นรายการแบบนั่งคุยกันเนี่ยแต่อันนี้เราเพิ่มความสนุกความสดใสของพิธีกรหลาย ๆ คนมานั่งหนูว่ามันจะสนุกขึ้นเนี่ยให้ไปดูมันมีสาระจริง ๆ เป็นคนชอบเรียนภาษามาก อยากเรียนภาษาชอบมาก เลือกเอกญี่ปุ่นใช่ไหมคะลองลงมาเลือก Spanish Hola, mi nombre es Haru. Konnichiwa, ohayo. Watashi wa namae wa Haru-chan desu. 20歳です。ชอบเล่นวอลเลย์ว่ายน้ำก็เล่น ฮารุเคยเรียนเทควันโดด้วย คือแบบเรียนแบบแม่ให้ป้องกันตัวตลอดเวลา เพราะว่าเป็นผู้หญิงแล้วตัวเล็กคือแบบแม่บอกว่าเนี่ยเราจะไปใช้กำลังสู้เขาไม่ได้เราต้องมีเทคนิคพิเศษ แบบอะไรก็ไม่รู้ของแม่แบบว่าเวอร์มากๆค่ะ
ก้มหัวเหยียดเข่า
だって昨日は5秒前。それなのに
รู้สึกมีพลัง
彼はそっぽ向き、ちょっとライト石ころを伸ばして狙ってもやだ、まるで気にめないの。
เดี๋ยวจะกลับไปทุ่มให้หมดเลย ใครที่รังแกนี่เห็นตัวเล็กนี่ไม่ได้นะ เรามีแบบยูโดอุสอุสกันเข้าไป นี่ถึงท่ากินอะท่ากินแบบนี้ เนี่ยจิ๊กเงี้ยนึกถึง Glico เลยค่ะ ชอบกินช็อกโกแลตป๊อกกี้ช็อกโกแลต ต้องมีท่าด้วยนะคะ คุณพ่อเคยขน Glico มาจากญี่ปุ่นว่ารสชาติมันก็เหมือนกันแหละ ซื้อเมืองไทยที่ญี่ปุ่นก็เหมือนกัน ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ
受話器越しキス。おやすみなさい、ライト。